สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมรณกร อิ่มกำชัย และทีมข่าว BoonNews ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับ Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของสถานี จี บี เอ็น ครับ เริ่มต้นในการทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกๆคนครับ โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า ปลื้มปีติในบุญที่เราทำผ่านมา ใจต้องมีความปลื้มปีติยินดีในสิ่งที่ตัวทำ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลา ทั้งก่อนทำ กำลังทำ และภายหลังจากทำแล้ว ยามใดที่นึกถึงก็ปลื้ม มีปีติสุขในสิ่งที่เราได้สร้างมหาทานบารมี บุญนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำน้อยก็ได้มาก ทำมากได้เยอะ เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาของชีวิต ทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย แปลว่าตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เกิดเรื่อยมาเลย จะมีสายสมบัติที่เกิดขึ้นในบุญญาธาตุ คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นหมั่นตามระลึกนึกถึงบุญนะครับด้วยการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญและร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ โดยข่าวแรกนะครับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกครับได้จัดพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ สิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ สิบหก ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ณ วัดพุทธภูมิพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายร่วมกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกได้จัดพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ สิบหก ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบ และพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด ปีที่ สิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ห้า โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดนิโรธสังฆาราม
ป
ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์
จะ
และยังได้รับความเมตตาจากพระครูวรพุทธาภิรักษ์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองยะลา เจ้าอาวาสวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยเริ่มต้นพิธีด้วยการมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้จากผู้แทนคณะสงฆ์ คือพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ในนามผู้แทนวัดพระธรรมกาย ซึ่งที่ผ่านมาได้เกิดความสูญเสียแก่คุณครูผู้ประสาทวิชาความรู้ และหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้แก่เยาวชน หลายท่านนะครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยทางมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์ชัดถึงความเสียสละของคุณครูทุกท่านอย่างน่าชื่นชมยกย่อง จึงได้จัดพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ขึ้น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่คณะคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นแสงสว่างให้กับเยาวชนในพื้นที่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน โดยในเดือนนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบหก ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบ จากนั้นนะครับผู้แทนคณะคุณครูในพื้นที่ได้กล่าวเปิดใจและกล่าวขอบพระคุณวัดพระธรรมกายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันมอบกองทุนในครั้งนี้
ดูแลเด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดีที่สุด และสี่จังหวัด
จากนั้นนะครับผู้แทนวัดพระธรรมกาย
อำเภอสงขลา
คือพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวเปิดใจต่อพุทธบุตรและคณะคุณครู ก่อนที่จะได้รับชมสื่อวิดีทัศน์ในงานฟื้นฟูศีลธรรมโลก หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพลตรีธนัทสิมพาลี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นได้ร่วมกันนั่งสมาธิ คณะสงฆ์สวดมาติกา คณะคุณครู รวมไปถึงคณะท่านเจ้าภาพ ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่โต๊ะด้านหน้าพระประธาน จากนั้นคณะสงฆ์นะครับก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล หลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษรวมไปถึงผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว จึงได้เข้าสู่พิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้แทนสาธุชนนะครับได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม รวมไปถึงกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต โดยมีการกล่าวผ่านระบบซูมออนไลน์ และกล่าวจากในพื้นที่ครับ จากนั้นเป็นพิธีมอบป้ายเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้แทนทหารและตำรวจ หลังจากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันในการประเคนเครื่องไทยธรรม โดยมีดอกเตอร์ประกอบจิรกิติในนามผู้แทนคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกนำกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนถวายทาน หลังจากนั้นนะครับเมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านจึงได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยความปลื้มปีติใจ ซึ่งพุทธบุตรทั้งสามร้อยยี่สิบสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ครับเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรมเป็นผู้หยัดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันได้จัดติดต่อกันเป็นปีที่สิบเก้าครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า และจะจัดอย่างตลอดต่อเนื่องจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ ส่วนการมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ได้จัดขึ้นมากว่าสิบหกปีแล้ว ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แด่พระภิกษุสงฆ์คณะคุณครูในพื้นที่รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับฟังบทสัมภาษณ์ของพระภิกษุผู้เป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรมกันครับ
รู้สึก ซาบซึ้งใจสำหรับโครงการถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด แก่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเฟซบุ๊กแฟนเพจของทางสถานีนะครับท่านใดที่
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ วัดพระธรรมกายเนี่ย ได้เห็น คุณค่าและความสำคัญของ
ร่วมบุญมาแล้วก็สามารถสร้างกุศลให้เกิดขึ้นร่วมกันทั่วโลกนะครับ
พระสงฆ์และวัดต่างๆใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเพราะว่า
ผ่านการแชร์แสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์คำว่าสาธุก็ได้ หรือบางท่านร่วมบุญแล้วได้ไปอนุโมทนาบัตรทางออนไลน์
พื้นที่ ของเราได้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ
ก็สามารถ
ยากลำบากในการ
โพสต์ได้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับก็จะได้เป็นการสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขอบพระคุณมากนะครับ
บิณฑบาตบางวัดไม่สามารถบิณฑบาตได้ การที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้เป็น เหมือนกำลังใจ
และนอกจากนี้ครับในโครงการ
ให้แก่พระสงฆ์ และ
ถวายสังฆทานสามร้อยยี่สิบสามวัดนาคนะครับแม่ทัพภาคที่สี่นี้แม้ว่าท่านจะไม่ได้มาด้วยตัวแต่แค่ส่งทั้งกำลังใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือนะครับต่างๆที่ทำให้การจัดงานสามร้อยยี่สิบพ่อธรรมชโยผู้ใหญ่
ชาวพุทธในพื้นที่ เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นกำลัง ขับเคลื่อน ให้พระพุทธศาสนาในพื้นที่ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา ยังสามารถ สืบทอดต่อไปได้ ถึงแม้ว่า พื้นที่ของเราจะ
ที่ท่านต้องการนะครับในการรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกัน
ประสบปัญหาความไม่สงบ ประสบปัญหา
โดยในครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูผู้ใหญ่นั้นท่านเคยมีโอวาทนะครับ
ขาดแคลนทุนทรัพย์ แต่ก็ยังมี ความช่วยเหลือ
ที่ให้ไว้ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
จากวัดพระธรรมกาย ทำให้ ยังสามารถ
ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ
ปฏิบัติ ศาสนกิจ
ก็จะต้องรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้
รักษาสืบทอดพระพุทธศาสนา
ในเมื่อพุทธบุตรอยากสู้อยู่ที่ตรงนั้น
ให้สืบทอดยาว คู่บ้านคู่เมืองต่อไปได้ อยากจะ
ชาวพุทธได้ให้เห็นชาวพุทธได้ให้โอกาสอย่างนี้มาตลอด
กราบ ขอบพระคุณ
ลองศึกษาดูก็ได้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็กราบอนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทั่วประเทศทั่วโลก
ชาวไทยพุทธอยู่บนผืนแผ่นดินนี้มานาน
ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของ
เพราะพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาของเรา
มีความยินดีอย่างยิ่งที่หลวงพ่อธัมมชโยให้การสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์ซึ่งอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่หลวงพ่อได้สนับสนุนเพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ไม่มีที่อื่นจัดสถานจัดสถานที่และงานแบบนี้ได้ครับจตุปัจจัยที่ได้รับก็จะถือว่าเป็นช่วยการสนับสนุนในอายุของพระพุทธศาสนา และได้ที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยเพราะการจัดงานแบบนี้ไม่มีที่อื่นจัดได้ ช่วยเหลือได้เยอะเลยครับเพราะว่าไม่มีโครงการใดมีอยู่โครงการนี้ของหลวงพ่อธัมมชโยที่ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ และมีพุทธบริษัทที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก อยู่เป็นจำนวนมากและช่วยสนับสนุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขออนุโมทนาบุญในจิตกุศล ซึ่งหลวงพ่อธัมมชโยได้สนับสนุนเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้มีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อความสุขความเจริญของพุทธบริษัทและภิกษุสงฆ์ซึ่งอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าเงินในส่วนตรงนี้ถึงแม้ว่าจำนวนไม่มาก แต่ก็สามารถนำไปช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาการศึกษาได้ ซึ่งเชื่อมั่นว่าคุณครูที่มารับทุนในวันนี้นะคะ สามารถนำเงินในส่วนตรงที่ได้รับทุนในตรงนี้ไปสามารถนำไปพัฒนาสื่อการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ไปช่วยเหลือเด็กนักเรียน ก็สามารถเป็นกองทุนที่ช่วยในการพัฒนาเด็กได้ค่ะ แล้วยังเป็นการช่วยเหลือให้กำลังใจครูที่ปฏิบัติ หน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งคุณครูที่นับถือศาสนาพุทธในจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะ คือต้องเสียสละตั้งกำลังแรงกำลังกาย และก็กำลังทรัพย์ในการสนับสนุนช่วยเหลือ และก็พัฒนาการศึกษาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้จัดนะคะ แล้วก็โครงการเจ้าของโครงการว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากให้มีต่อเนื่อง ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มีกับเด็กนักเรียนไทยพุทธที่นับถือศาสนาพุทธของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
กองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นแรงผลักดันนะครับให้เป็นกับคุณครูนะครับในสามจังหวัดนะครับ ได้ ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งสำคัญก็คือเด็กๆนะครับ ที่จะเป็นคนดีนะครับ แล้วก็คนเก่งนะครับ แล้วก็มีความ ฝักใฝ่ในการที่จะ ทนุบำรุงศาสนานะครับ ในนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็คิดว่า ทุนที่ได้รับจากท่านหลวงพ่อธัมมชโยในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงผลักดันนะครับ ให้กับคุณครูนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ได้เป็นอย่างดีมากนะครับ
ผลบุญเป็นของทุกท่านนะครับ ผลงานเป็นของทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับข่าวสารงานบุญต่อไปครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยครับ เมื่อวันพระแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสนี้นะครับทางวัดพระธรรมกายได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมไปพร้อมเพรียงกันณศูนย์กลางพิธีหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นสาธุชนทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีกรอาราธนาธรรม คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ก่อนที่ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนจะได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์แล้ว สาธุชนทุกท่านนะครับยังได้พร้อมใจในการประกอบบุญญกริยาจากการฟังธรรมนั่นก็คือธรรมสวนมัยบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรมผ่านบทสัมโมทนียกถาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับโดยใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับในสัมโมทนียกถาท่านได้กล่าวถึงคำว่าบุพการีคำนี้มีความสำคัญครับเพราะถ้าเกิดไม่มีคำนี้มวลมนุษยชาติก็สูญพันธุ์ทีเดียว ยามที่มนุษย์นะครับเริ่มชีวิตด้วยการเป็นทารกยังไม่สามารถดูแลตนเองได้ก็ต้องอาศัยบุพการี และเมื่อบุพการีเหล่านั้นนะครับท่านลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ไม่ได้อาศัยปัจจัยสี่ในการดูแลชีวิต แต่ต้องอาศัยบุญ และในวันนี้ลูกหลานยอดกตัญญูผู้รู้หลักวิชาในการสั่งสมบุญจึงได้รวมกันสั่งสมบุญและส่งบุญไปยังบุพการีเหล่านั้นนั่นเองครับ
วันนี้เป็นวันที่เราต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ บรรพบุรุษและญาติพี่น้องที่ ที่ตายไปแล้ว แล้วทีนี้ไม่ใช่แต่วันวันพระหรอกค่ะจิตใจของของของดิฉันน่ะ เป็นคนตั้งใจเห็น ความสำคัญในการทำทาน มาตลอดชีวิต แต่ว่าการทำทานของของของดิฉันน่ะตั้งใจที่จะถวายภัตตาหารซึ่งเป็นเรื่องสำคัญต่อพระภิกษุสามเณร ซึ่งซึ่งท่านเป็นผู้ที่จะ ดำรงพระพุทธศาสนารักษาพุทธศาสนาไว้ต่อไป เรามีความสุขสุขกายสุขใจ สุขเย็นเย็นสุขอยู่ในนี่แหละ เวลาเรานึกถึงบุญมันก็ง่ายๆ นะคะชัดใสสว่างอยู่กลางกาย และอยากจะให้เชิญชวนนะคะ พุทธศาสนีทั่วไปถ้าเป็นลูกของ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ย ก็เข้าใจอยู่แล้วเรื่องนี้แต่ถ้าใครได้ฟังตรงนี้นะคะถ้าคนข้างนอกถ้าท่านมีปัจจัยมีทรัพย์แล้วก็ให้หันหน้าเข้ามาช่วยกันเถอะค่ะบำรุงพุทธศาสนา ถ้าอย่างนั้นพุทธศาสนาของเรา ก็จะคลอนแคลนเพราะนั้นมาช่วยกันตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นการ รักษาประเพณีบรรพบุรุษเรา สอนให้เราเกิดมาต้องทำบุญ
มากันที่ข่าวของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศนะครับเริ่มต้นที่ธุดงคสถานพิษณุโลกและร่วมกับศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกครับจัดประชุมเตรียมกิจกรรมงานบุญพิธีตักบาตรถวายแด่คณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปปีที่เจ็ด งานบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดและงานบุญทอดกฐินธรรมชัยสำเร็จทุกสิ่งสำฤทธิ์ทุกอย่างครับ โดยกิจกรรมงานบุญในภาพนะครับก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณธุดงคสถานพิษณุโลกครับโดยธุดงคสถานพิษณุโลกร่วมกับศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกได้จัดการประชุมเนื่องในวาระประชุมพิธีตักบาตร หนึ่งพัน รูปครั้งที่ เจ็ด งานบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดและงานบุญกฐินธรรมชัยสำเร็จทุกสิ่งสำเร็จทุกอย่างณห้องแก้วปัญญาธุดงคสถานพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก โดยภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก พร้อมด้วยพระอาจารย์ณัฐกรสุวรรณโนรองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก และยังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ลาวัลย์สุขสงฆ์ ประธานศูนย์กัลยาณมิตรพิษณุโลกครับ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรอาจารย์มนัสมาดีรองประธานศูนย์กัลยาณมิตรพิษณุโลกร่วมประชุมกันในครั้งนี้ โดยก็มีคณะกัลยาณมิตรนะครับในจังหวัดพิษณุโลกที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับการประชุมในครั้งนี้ครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมงานบุญในพิธีทำบุญตักบาตรถวายแด่คณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปครั้งที่ เจ็ด ของจังหวัดพิษณุโลกโดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ ลานธรรมธุดงคสถานพิษณุโลก ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกครับ ส่วนกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด และงานบุญกฐินธรรมชัยสำเร็จทุกสิ่งสำเร็จทุกอย่าง ก็จะจัดขึ้นหลังออกพรรษา โดยทางธุดงคสถานพิษณุโลกก็จะได้เชิญชวนผู้มีบุญทุกท่าน มาสั่งสมบุญร่วมกันกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางธุดงคสถานพิษณุโลกที่จะจัดขึ้นในโอกาสต่อไปครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับสถานศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทราได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพโลกและลงชื่อสร้างสันติภาพโลก หนึ่งล้านคนสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record ครับ โดยโครงการนี้นะครับพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้นำผู้นำบุญในจังหวัดฉะเชิงเทรา ลงพื้นที่ตามสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่อำเภอพนมสารคามอำเภอสนามชัยเขตเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกและส่งรายนามนะครับเพื่อร่วมสร้างสถิติโลก หนึ่งล้านคนกับ Guinness World Record ซึ่งเป็นการนั่งสมาธิ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางโรงเรียนแล้วก็ตามสถานศึกษาได้ส่งเสริมและปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ฝึกปฏิบัติตั้งแต่ยังเยาว์วัย ภาพของการนั่งสมาธิในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของการทำหน้าที่ของคณะพระอาจารย์และทีมงานผู้นำบุญจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้ทำหน้าที่เชิญชวนคณะคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ โดยจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้น้องๆได้มีโอกาสสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจด้วยการร่วมกันนั่งสมาธิหนึ่งล้านคน เป็นกิจกรรมในการสร้างความดีนะครับที่จะทำให้สันติภาพและสันติสุขบังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ด้วยการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดครับอนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News ในวันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่กิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญพิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเนื่องในวาระวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปีวันคล้ายวันละสังขารของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ ภายในงานนะครับคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดมนต์บทรัตนสูตรและสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้รับฟังการสวดพระพุทธมนต์และเข้าสู่พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ อนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีนะครับนำโดยครอบครัวลีพัฒนพันธ์กัลยาณมิตรรัตน์กัลยาณมิตรพยาวเนตรไทยกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรลีลวรรณปาระเคน พร้อมกันนี้นะครับคณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรนะครับแด่คณะสงฆ์ด้วย อีกทั้งนะครับยังได้มีการจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม และยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวิโรจน์ญาณวิโรจโนครับเปรียญธรรมเก้าประโยคซึ่งท่านก็เป็นนาคหลวงของวัดพระธรรมกายด้วย มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับยังคงอยู่ในสหรัฐอเมริกากับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียครับได้จัดงานบุญพิธีอุทิศส่วนกุศลเนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงครับ ภายในงานคณะสงฆ์นะครับนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันปฏิบัติธรรมจากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแพงอินทรักษากัลยาณมิตรบัวไขจันทราชและกัลยาณมิตรดวงดีดารานุวงศ์ โดยคณะท่านประธานนะครับจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยแล้วก็มีการถวายเครื่องเทธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วย จากนั้นเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลบูชาธรรมแด่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ในเนื่องในวันคล้ายวันละสังขารของท่านนะครับ โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแพงอินทรรักษา พร้อมกันนี้คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ คณะท่านประธานบุญพิธีทอดผ้าบังสุกุลจีวรที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นคณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร ต่อด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรทิพย์สิริณอินทกนกครับ พร้อมด้วย สาธุชนผู้มีบุญชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสสนทนาธรรมนะครับแลกเปลี่ยนความรู้จากการรับฟังธรรมะที่ได้รับฟังจากคณะสงฆ์รวมไปถึงได้รับฟังจากพระอาจารย์ด้วย แล้วก็มีการอ่านหนังสือนะครับซึ่งชาวท้องถิ่นที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ต่างรู้สึกประทับใจครับที่ได้ข้อคิดแล้วก็กำลังใจในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิ meditation ที่ตอนนี้ชาวต่างประเทศให้ความสนใจในการศึกษาเพื่อสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันที่วัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงครับ ภายในงานพระครูภาวนานันทวิเทศท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยในพรรษาเศรษฐีมีอริยทรัพย์ภายใน จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับและเข้าสู่พิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลครับคือกัลยาณมิตรสารสินศรีสุขพานทองและกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรี จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและคณะท่านเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลที่ด้านหน้าของท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับและเข้าสู่พิธีถวายทิพยวารีโดยมีกัลยาณมิตรคำสายวรจิต กัลยาณมิตร ลำดวนวงทองนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะนะครับกัลยาณมิตรหนูพรเรเยสกัลยาณมิตรสุภาพรพันพิบูลนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษโดยมีกัลยาณมิตรดวงใจกัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราชนำกล่าวคำถวาย จากนั้นนะครับคณะท่านประธานบุญพิธีถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และเข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งทุกท่านก็ให้ความเคารพในทานอานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะทำให้ท่านมีลูกหลานบริวารว่านเครืออยู่ในโอวาทและเข้าสู่การถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐครับ วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและจัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ครับ โดยในครั้งนี้นะครับมีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมกิจกรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทยและได้ร่วมกันปิดแผ่นทองลูกนิมิตเพื่อสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิงิบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโยในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีด้วย นอกจากนี้นะครับชาวญี่ปุ่นยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ โดยได้มีโอกาสร่วมกันนั่งสมาธิเจริญภาวนาภายใต้แสงเทียนนะครับ โดยจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้หลายท่านก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามีประสบการณ์ภายในที่รู้สึกกายสบายแล้วก็ใจสบายใจหยุดรวมเป็นจุดเดียวกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บางท่านได้กล่าวนะครับว่าชอบนั่งสมาธิในท่ามกลางธรรมชาติได้ทำตัวให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติมีอารมณ์ที่สบายและมีความสุขปล่อยใจตามเสียงนำนั่งสมาธิ ทำให้ใจนิ่งมากขึ้นไม่มีความฟุ้งซ่านนั่นเอง จากนั้นนะครับพระอาจารย์ฐานิโยนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่สามารถถ่ายทอดและก็สื่อสารในภาคภาษาญี่ปุ่นได้ได้มีโอกาสนำทุกท่านในการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาส่งผลทำให้หลายท่านบอกว่ามีความปลื้มใจแล้วก็นั่งแล้วมีความสุขใจ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญในแดนอาทิตย์อุทัยด้วยครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเช่นเคยวันนี้ BoonNews จะได้นำสถิติ สิบ อันดับแรกหรือว่าท็อป สิบ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ ท็อป สิบ ในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบอันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงห้าอันดับที่สี่นครหลวงหก อันดับที่ห้านครหลวงเก้าอันดับที่หกนครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบสองอันดับที่แปดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้านครหลวงเจ็ดและอันดับที่สิบนครหลวงสิบห้าครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยครับวันนี้นำมาอันดับที่หนึ่งเลยครับคือจังหวัดขอนแก่นครับอันดับที่สองจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่สามจังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่สี่จังหวัดสกลนคร อันดับที่ห้าจังหวัดมหาสารคามอันดับที่หกจังหวัดลำพูนอันดับที่เจ็ดจังหวัดลำปางอันดับที่แปดจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับที่เก้าจังหวัดบึงกาฬและอันดับที่สิบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเพื่อน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่านปีนี้ครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีครับโดยจะจัดขึ้นในพิธีฉลองชัยนะครับวันอังคารที่สิบตุลาคมไปสู่เป้าหมายที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า จบครับสวดได้จิตเกษมใจผ่องใสนะครับนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ศูนย์กลางกายสวดแล้วส่งยอดกันได้ครับที่ for bright world dot com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร เอฟ บี ดับเบิลยู ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า วายะมัสสุสกิจเจสุ จงพยายามในหน้าที่ของตน รณกรเอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ